สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่สิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า จ้า วันนี้แม่สาวดำนะคะก็ จะไป งานฌาปนกิจศพวงเหน่งนะคะ ซึ่งเป็น ศิลปิน ตลกชื่อดังนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นตลกหรือเป็นนักร้องนะคะ ก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าเขาว่าเราก็ต้องไปเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นการสร้างคุณงามความดีนั้นไม่ว่าจะเป็นใครที่ไหนนะคะ ถ้าเรามี เจตนาที่ขาวสะอาดบริสุทธิ์เจตนาที่จะไปช่วยงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็ จะเป็น กุศล นะคะ เป็นกุศลผลบุญที่เราสร้างนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราสร้างเราก็ได้แก่ตัวเราเอง ไม่ว่าจะสร้างความดีหรือความไม่ดีนะคะ สำหรับเมื่อวานนี้ก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะคะ ใครบ้างเอ่ยที่โชคดีนะคะ กับเลขสวนธรรมนะคะ ค่ะ ก็เข้าเต็มๆนะคะ ศูนย์ห้า ก็ เอฟ ซี ก็มีส่งปัจจัยมาช่วย สร้างสวนธรรม ส่งปัจจัยมาที่บัญชีของพ่อปู่สามแปดแปดนะคะ แล้วก็หลายๆท่านเลยค่ะ ที่ว่าถูกเยอะ เพราะว่าสาวดำก็เน้นนะคะ ที่ลูกบุญธรรมเขาส่งปัจจัยมานะคะ ที่ พ่อปู่ศรีสุโธท่านอยากจะได้พระพุทธรูปองค์นี้ ท่าน ก็ เพื่อที่จะเอาไปกราบไหว้บูชาและท่านก็จะได้มีที่ สถิต นะคะ ก็ท่านก็เลยบอกกับ สาวดำนะคะ สาวดำก็เลยไลน์บอกลูกบุญธรรมไปนะคะ ลูกบุญธรรมก็ได้ส่งปัจจัยมานะคะ ทีนี้ ก็ที่อัศจรรย์หลายเรื่องนะคะ ในในตัวเลขศูนย์ห้านะคะ สาวดำก็พูดแล้วก็ย้ำทุกคลิปเลยค่ะว่า พระอาจารย์นะคะ ท่านฝันว่าสาวดำเนี่ย เสียชีวิตนะคะ ฝันว่าสาวดำเนี่ยตายแล้วพี่สาวเนี่ยเป็นคนมานิมนต์ท่าน มาสวดในงานที่บ้านนะคะ บ้านเลขที่ก็หกสองที่สาวดำพูดไปอ่ะนะคะ แล้วก็ สองวันติดกันที่ท่านฝันนะคะ สาวดำก็อายุหกสิบห้าตายก็เป็นศูนย์สาวดำก็เลย ก็เลยเอ่อบอก เอฟ ซี นะคะว่าศูนย์หกห้ามั่นใจนะคะศูนย์หกห้า ศูนย์ห้าหกอะไรก็แล้วแต่ในสามตัวเนี้ย แล้วสาวดำก็พิมพ์ส่งไปในไลน์ด้วยนะคะ ให้เน้นศูนย์ห้านะคะ แล้วก็พระพุทธรูปนะคะที่ไปถามร่างพ่อปู่ท่านไปดูไว้ท่านบอกว่าท่านชอบพ่อปู่บอกว่าชอบ องค์นี้ ชอบรูปนี้นะคะ พอดี ชอบองค์นี้แล้วแล้วก็ถามเขาเจ้าของร้านเฮียเขาบอกว่า ห้าพันเก้าร้อย บาท ท่านก็บอกว่าเออถ้าจะเอาจริงๆผมจะลดให้ ห้าพันหกร้อย บาท ก็ยังไม่ได้เอานะคะเพราะว่าต้อง ต้องถึงวันเข้าพรรษาก่อน นะคะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ก็พอถึงวันเข้าพรรษาก็มาเอานะคะคือที่ไปดูนั้นไปดูตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าพรรษานะคะพ่อปู่ท่านบอกล่างว่าอยากจะได้พระพุทธรูป
เข้าแล้ว
อ่าองค์นี้นะคะที่ตั้งอยู่มีเยอะแยะหลายองค์แต่ท่านเลือกองค์นั้น นะคะเมื่อลูกบุญธรรม เอ่อ ทราบข่าวก็ส่งปัจจัยมาให้แม่สาวดำนะคะ ก็ถามเขาแล้วเขาบอกว่าห้าพันเก้า แล้วถ้าจะเอาจริงๆลดให้ห้าพันหกแต่ก็ยังไม่ได้เอานะคะวันนั้นเพราะว่ามันเป็นวันยังไม่ถึงวันเข้าพรรษา พอถึงวันเข้าพรรษาคือวันที่สิบสามจะต้องนำไปถวายใช่ไหมคะ เฮียเจ้าของร้านเขาก็ลดให้เองค่ะไม่ได้ต่อไม่ได้ต่อรองเขาเลยนะคะ ก็บอกลูกบุญธรรมไปว่าห้าพันเก้านะคะ ทีนี้พอไปเอาเขาลดบอกว่าเอาห้าผมเอาแค่ห้าพันสาวดำก็ย้ำนะคะว่า ก็คือห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ แล้วก็เลขแม่ย่าไพลีค่ะให้ตรงๆเลยค่ะศูนย์ห้านะคะเลขล่าง ท่านให้อย่างนั้นนะคะแล้วก็เลขบนท่านให้ห้าเก้าเจ็ดเลขล่างให้ศูนย์ห้านะคะ แล้วก็มาแม่ย่าศรีดาจันนะคะ ทุกทุกท่านก็ทราบกันแล้วเนาะนี่งวดที่สี่เข้าสามงวดนะคะ เข้างวดที่หนึ่งมาเขียนให้ มากระซิบบอกด้วยว่าเลขล่าง
จัน ตกแล้ว
ว่าเลขล่าง อ่าก็นั่นแหละค่ะบังนะคะ วันนี้สาวดำก็ไปกับ น้องนะคะไปกับน้องแล้วก็ไปกับน้องสะใภ้นะคะก็จะไปงานศพออกพากันออกมาตั้งแต่ตีสี่ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาถึง ไม่ถึงอะไรเนี่ย
จะเข้าบางไทรแล้วค่ะ
มาถึงบางไทรนะคะก็จะไปแวะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า นะคะนั่นแหละได้แล้วไม่เป็นไรอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าที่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  ปั๊มน้ำมันค่ะแล้วก็จะไปในงานนะคะ งานงานฌาปนกิจศพของโป้งเหน่งนะคะ ค่ะก็เล่าหลายเรื่องเนาะนี่เนาะหลายๆท่านก็ถูกนะคะก็มี เอฟ ซี ส่งปัจจัย ส่งปัจจัยมา ช่วยพ่อปู่เพราะพ่อปู่นั้นก็ท่านก็จะมีโรคประจำตัวหลายอย่างนะคะเป็นตั้งโรคหัวใจโตอันนี้ชัดเจนค่ะแล้วก็เป็นมะเร็งสันหลังนะคะ มะเร็งสันหลังที่เพิ่งตรวจเจอเมื่อสองเดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นปอด ปอดที่ว่าสูบบุหรี่เยอะค่ะอีกข้างหนึ่งไม่มีค่ะอีกข้างหนึ่งเหลือเท่าเหลือนิดเดียวค่ะหมอบอกว่าถ้าอยากตายก็สูบทุกวันเพราะงั้นถ้าไม่อยากตายก็ ให้เลิก ท่านก็พูดอย่างนี้แหละค่ะหมอโรงพยาบาลที่นครพนมนะคะ ก็มีหลักฐานชัดเจนค่ะทีนี้ ก็ขอบอกขอบใจขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ ช่วยเหลือพ่อปู่สามแปดแปดมาตลอดค่ะแล้วก็ช่วยเหลือสวนธรรมมาตลอดนะคะ ก็ขอทุกท่านโชคดีกันอีกนะคะสำหรับงวดต่อไปงวดที่จะถึงเนี่ยแหละค่ะ แต่ท่านก็บอกนะคะท่านก็บอกว่าท่านจะให้ นะคะตลอดไปเนี่ยเลขที่สวนธรรมเข้าสามงวดติดกันนะคะ งวดแรกก็เข้าสามตัวค่ะเข้าหลายอาจารย์เลยทีเดียวนะคะ งวดที่สองก็เข้าสามตัวอีกค่ะเข้าทั้งสามตัวเข้าทั้งสองตัวมีงวดนี้นะคะที่เข้าสองตัวไม่เข้าสามตัวสักเจ้าสักอาจารย์ค่ะ เข้าสองตัวบนล่างเยอะมากของแม่สมุทรปราการก็เข้าศูนย์ห้านะคะ ของพ่อปู่คำดีก็เข้านะคะท่านให้มาสามห้า นะคะก็ให้มาตัวเดียวล่างโคโลเลยนะคะก็ออกห้าสามก็ต้องถือว่าท่านไม่ถูกนะคะ เข้าเข้าห้าหกเจ็ด อาจารย์ค่ะแม่สมุทรปราการพ่อปู่คำดีแล้วก็พ่อปู่ศรีสุโธท่านมาเขียนให้นะคะ ห้าศูนย์สามค่ะท่านบอกว่าให้ทั้งล่างทั้งบน แล้วท่านก็หัวเราะแล้วท่านก็ไปนะคะแล้วก็มาเลขพ่อปู่ใหญ่ก็เข้านะคะพ่อปู่ใหญ่ที่อุบลก็เข้านะคะแล้วเลขพ่อปู่ศรีสุโธท่านให้ห้าศูนย์หกก็เข้านะคะ เลขพ่อปู่เจ๊ก ก็เข้าเอ่อเลขพ่อปู่เจ๊กก็เข้านะคะเลขแม่ย่าไพรีก็เข้านะคะ อ๋อพ่อปู่แม่ย่าเข้าเยอะเลยงวดนี้นะคะออกออกซ้ายนะคะ ก็ เรียนให้ เอฟ ซี ได้ทราบนะคะวันนี้วันที่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ สำหรับตัวเลขที่หลายๆอาจารย์นะคะให้มาก็นั่นนะคะ
ออกเสียบลง
อ่าพูดได้ค่ะพูดได้ไม่เป็นไรค่ะ
ผู้ใด
ค่ะ
นี่
ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจแล้วก็ดูแลช่วยเหลือแม่สาวดำ กับพ่อปู่สามแปดแปด และสวนธรรมมาตลอดเลยค่ะนะคะสาวดำบอกแล้วว่าถ้าว่าเข้าก็เข้ายาวนะคะนี่สามงวดแล้วนะคะ นะคะก็ เข้าเข้าสามตัวนี่หลายอาจารย์เลยนะคะงวดแรกงวดที่สองก็เข้าหลายอาจารย์ค่ะ แล้วงวดนี้ก็ไม่ผิดหวังนะคะของแม่อาจารย์แม่อุบลก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็ของอาจารย์อาจารย์เลขลับก็เข้าค่ะวันเข้าน่าจะ เจ็ดแปดอาจารย์เลยค่ะนะคะ
เดี๋ยวไป
ค่ะ
ออกใจคุณเลย ไปบอกบางปะอินคุณ
ไปทางไหน ไปบางปะอินอ๋อไปบางปะอินจ้ะ นะคะน้องสะใภ้เขาดูไอ้อะไรก็เอสเอสนั่นแหละนะคะเป็นสาวดำก็ดูไม่เป็นก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> ค่ะ
บางปีมันสิบโล
อ่า
อีกสามโลสามโลกระเตียนหอดทั้งกัน
เออ
เบียง
ออกได้ใช่ไหมลูกออกได้
ไม่ออก
ไม่ออกนะ
เอา
ก็บอกว่าให้ไปเส้นนู้น
ก็ออกแต่ถนนรัชดาภิเษกมันตัว
ไม่ใช่นี่ได้ไหม
อ่า
นั่นน่ะ
อ่านมาเตียเหลียวไปเห็น
อ่า
กาญจนาภิเษกบางปะอินกรุงเทพแจ้งวัฒนะ
อ่า เขาดูเป็นคุณผู้ชมมันสาวดำก็ดูไม่รู้เรื่อง <laughs> นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไม่ตรงไปอีกก่อน
ก็เป็นกำลังใจให้กับสาวดำด้วยนะคะ คนเราดวงของคนทุกคนละค่ะก็มีขึ้นมีลง พยายามทำบุญสร้างกุศลไว้เยอะๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็อย่าทอดทิ้งกันนะคะ คนเราไม่ว่าเขาหรือเราก็มีเวลา อ่ารุ่งกับมีเวลาที่ไม่รุ่งเนี่ยมันของคู่กันนะคะ เหมือนกับว่ามีเกิดต้องมี อ่าตายมีมีเจอก็ต้องมีพัดผ้ามีขาวต้องมีดำเงี้ยแหละค่ะมีดวงขึ้นดวงลงไปหมั่นขยันทำบุญนะคะท่านผู้ชม และที่สำคัญนะคะ ยิ่งอยู่ในพรรษาพยายามถือศีลห้าให้ได้นะคะใครถือได้ก็จะมี เอ่อเกิดความมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัวของเรานะคะ และตัวของเราเองนะคะ เป็นห่วง เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยนะคะแม่สาวดำก็เตือนเตือนนะนะคะ
จะไปอย่างนี้นะ ตามตรงนั้น
แม่สาวดำก็เตือนเตือนนะคะเลขตัวไหนได้มาแม่สาวดำมั่นใจก็เราบอกว่าย้ำเลยนะ
ออกเส้นออกเส้นเอ็นป่ะ
อ่าเนาะ อ่า
ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงทางออกนะ
อะไรยังวะ
ไม่ใช่ตรงนี้นู่นน่ะ
ไม่ใช่ตรงนี้อ่ะตรงไป
ข้างหน้าอีกโลนึง
อ่าอีกกิโลนึงคนที่รู้ก็บอกไป <laughs> ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
นี่อยุธยานครสวรรค์
มีเกิดมีจากกันเนาะเนาะ ขอให้ทุกๆท่าน
เข้าทางหลัก นี่ดิบางปะอินอยุธยาเข้าทางหลัก
ตามต่อนะคะตามต่อในเลขสวนธรรมนะคะ
ได้ไงบางไทร
อืมกลับรถบางปะอิน
วันพรุ่งนี้นะคะอาอาจารย์สิงห์เล่าขาวมัวแต่เมาจริงๆนะคะ นะคะ อาจารย์สิงห์เล่าขาวเมาจริงๆแหละนะคะ เข้าละนะหนึ่งแม่อาจารย์แม่อุบลสองอาจารย์เลขลับ สามแม่ย่าไพลีสี่แม่ย่าศรีดาจันทร์
นี่นะมันจะออกไปอย่างเงี้ยพี่แมน
นะคะ ห้าพ่อปู่ศรีสุโธหกพ่อปู่ใหญ่นะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดี
เนี่ยป้ายมันบอก
มันจะออกไปทางนี้หรือเปล่า
ค่ะอ่าแค่นี้นะคะ เอาเลยค่ะ